สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่เราจะมาทอดเบคอนนะคะทุกคน นี่ค่ะ เบคอนนะคะ หมูสไลด์นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทอดกินคู่กับตำบักแตงนะคะ ใครสนใจแวะเข้ามาเลยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ นี่ค่ะทุกคนตำแตงเรานะคะ แตงกวาสับไปแล้วนะคะลูกหนึ่ง พริกมะเขือมะนาว เดี๋ยวเราทอดหมูเสร็จ เราก็จะมาตำแตงกันนะคะนี่ค่ะ กระเทียมกระเทียมกระเทียม คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำกับข้าวนะคะ ใครสนใจแวะเข้ามาได้เลยนะ วันนี้เมนูเรานะคะทอดเบคอนนะคะทุกคน เบคอนเบคอน เบคอนหมูสามชั้นนะคะ เบคอนกับตำแตงนะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมครกด้วยนะคะ นี่ค่ะเตรียมครกด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาใส่กระเทียม กระเทียมสามเม็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตำก่อนนะคะทุกคน กระเทียมสามเม็ดนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่พริกสดนะคะพริกสดพริกสด ตำพริกสดด้วยนะคะ ตำแตงเรานะคะมื้อเย็นนะคะ เราก็จะต้องใส่ พริกแห้งไปด้วยนะ นี่ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย พริกแห้งด้วยนะคะ แต่พริกขั่วเราไม่ใส่นะคะทุกคน เราจะใส่พริกแห้งนะคะ นิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวเราจะใส่พริกแห้ง เอาพริกขั่วไปด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยว <coughs> โอ้ย จาม <coughs> กระทะร้อนแล้วนะคะ กระทะ กระทะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ ใส่เลย ใส่เลย เบคอนนะคะทุกคน หมูสไลด์ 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 เดี๋ยวเราจะเอาเขียงไปล้างก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ย จามจาม ทุกคนมาดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ เบอร์สิบก็พอมั้ง เดี๋ยวเราจะทอด เบคอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตำปักแตงนะคะ เอาเบอร์ห้าแล้วนะคะทุกคน เราจะใกล้เสร็จแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่จานนะคะ ชิมนิดนึงนะคะ ชิมนิดนึงนิดนึงนิดนึงกำลังร้อนเลยเนี่ย อืม แซ่บมาก เค็มปีเลย <laughs> เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะเราต้องใส่โฟเรียด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วนะคะ เบอร์เนี่ย มาจากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตำแตงก่อนนะคะ อันนี้ก็คือพริกแห้งกับพริกสดนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นมะเขือเรนนะคะ โอ้โห มีดไม่คมเลย มีดไม่คมเลย ภาษาไทยเขาเรียกมะเขือเทศนะคะ ภาษาลาวเขาเรียกมะเขือเรนนะคะ บักเลนบักเลน <laughs> ยายนางเป็นคนอีสานใต้นะคะทุกคน ที่บ้านพูดแต่ภาษาไทยนะคะ ไม่ได้ว่าวหลาวนะคะทุกคน <laughs> มะเขือเรียนแล้วใช่ไหม ต่อไปก็เป็นมะนาวนะคะ ยายนางเป็นคนไม่ชอบเปรี้ยวนะคะทุกคน ปะ มะนาวหล่นใส่แก้วน้ำนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน มะเขือเทศนะคะกับมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำตาลกันนะคะ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะทุกคน น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าว โอ้ยแข็งมากเลยนะคะ ซ้อ แข็งแข็ง น้ำ น้ำตาลมะพร้าวมะเขือเทศแล้วก็มะนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาร้า แล้วก็จะใส่ปลาร้าด้วยนะคะทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกครั้งเราก็จะมีกุ้งแห้งนะแต่ รอบนี้เราไม่ได้ซื้อ อืมที่ที่ทอดก็ร่วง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  ต่อไปก็เป็นน้ำปลา น้ำปลาใส่หน่อยหน่อยนึงนะคะทุกคน อย่าใส่เยอะเพราะเราก็จะต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตำเสร็จเดี๋ยวเราจะต้องเอาข้าวสวยไปอุ่นนะคะทุกคน เราจะใส่เฉพาะสามช้อนนะคะทุกคน น้ำปลาร้าเราไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะคะ เราจะไม่ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอุ่นข้าวก่อนนะทุกคนนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ส้มตำก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอุ่นข้าว แล้วเราก็จะทานข้าวเย็นเลยนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ วันอังคาร ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ เจ้าของช่องก็ลืมนะคะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ จำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนู่นแหละ เดี๋ยวเราลงคลิปเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะไปดูอีกทีนึงว่าวันที่เท่าไหร่ มาจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราอุ่นข้าวแล้วนะคะทุกคน เมนูเมนูเมนูเราก็วันนี้มีผัดผักนะคะ ผัดผักของสวีเดนนะคะ แต่ก็ไม่ได้มาจากประเทศสวีเดนนะคะ โอ้ยี่สิบนาทีแล้วนะจ๊ะทุกคน เราจะไม่ชิมนะคะทุกๆคน เพราะเรารู้เราทำกับข้าวเรารู้นะคะ ว่าเราชอบรสชาติอะไร ใครยังไม่ทันได้ทานข้าวมานะคะ มามามา วันนี้ยายนางมีตำบักแตงกับผัดผักแล้วก็เบคอนนะคะ หมูสไลด์นะคะ แต่ก็จะเป็นหมูเค็มนะคะทุกคน ทั้งวันยังไม่ทันได้ทานข้าวนะคะทุกคน เดี๋ยวชิมก่อนค่ะ ชิมก่อน ชิมก่อน ว่ารสชาติเป็นจังได อืม อืม เผ็ด เผ็ดจะเผ็ด เผ็ด เผ็ด เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า เราไม่ได้ทานโชว์นะคะทุกๆคน เราทำกับข้าวโชว์เฉยๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ ตำแตงนะคะ เดี๋ยวยายนางก็จะทาน เดี๋ยวยายนางก็จะทานข้าวนะคะทุกคน อืม แซ่บหลาย อืม คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เมนูเราวันนี้ตำแตงก็ผัดผักนะคะ แล้วก็ทอดหมูสไลด์นะคะ เขาที่นี่เขาเรียกว่าหมูเบคอนนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ขออำอำลาพาจากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกๆคนนะคะ เราไม่ได้กินโชว์นะคะ เราทำกับข้าวโชว์เฉยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> เยนางฟันหล่อนะคะ ทุกคน <laughs> ดูข้างนี้เต็มค่ะ แต่ข้างนี้หล่อนะคะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ